สวัสดีครับพบกับกล้อง Discovery โอ พี ที นะครับ รุ่น ED PRS GEN สอง ห้าถึงยี่สิบห้า คูณ ห้าสิบหก SFIR FFP Z กล้อง Discovery รุ่นนี้นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของ Discovery นะครับ เพราะต้องมีขนาดทั้งใหญ่ ยาว แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ยังมีของแถมมาในกล่องนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมมาในกล่องอีกเพียบเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ความยาวของกล้องตัวนี้นะครับ บอกแล้วมันยาวมันใหญ่มากนะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ และมีขนาดคอท่อนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่ มิลลิเมตรเลยนะครับ ถ้าใครจะดูขนาดคอท่อที่จะใส่ตัวขากล้องนะครับ ก็เลือกให้ถูกต้องด้วยนะครับ สามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับสำหรับคอท่อนี้ และมีหน้าเลนส์นะครับ ขนาดใหญ่เลย นี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบหก มิลลิเมตรนะครับ ใหญ่มากหน้าเลนส์ด้วยขนาดความใหญ่ของกล้องตัวนี้นะครับ รุ่นท็อปน้ำหนักของมันนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า กรัมเลยนะครับ ก็เกือบโลกว่าๆเลยนะครับ แต่แลกมาด้วยวัสดุที่ดีมากๆเลยครับ งานประกอบนี่แน่นสุดๆเลยนะครับ สมกับเป็นตัวท็อปนะครับ คือเห็นภายนอกรู้เลยนะว่าแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งน้ำหนักประมาณนี้ก็ถือว่า พอรับได้นะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับสายล่าสายยิงเป้านะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะทั้งกันน้ำกันฝ้าแล้วก็อัดแก๊สไนโตรเจนนะครับ ปรับสูงต่ำซ้ายขวานะครับของกล้องตัวนี้ เนื่องจากเป็นรุ่นท็อปแล้วดูไซส์ของตัวปุ่มปรับนะครับ ใหญ่มากเลยคือแบบคือจับได้ถนัดมือมาก ปรับสูงต่ำอยู่ข้างบนนะครับ ปรับซ้ายขวาอยู่ข้างๆนี้นะครับ ปรับสูงต่ำนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยเป็นแบบปรับนอกนะครับ โดยการปรับสูงต่ำซ้ายขวาของกล้องรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องไปขันอะไรให้ยุ่งยากเลยครับ สามารถหมุนปรับได้เลยนะครับ ตามเลขที่บอกอยู่ตรงนี้เลยครับ เห็นเด่นชัดมากเลยครับ เพราะใหญ่มากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ โดยวิธีการปรับนะครับสำหรับสูงต่ำนะครับ อยู่ข้างบนนี้ครับ ให้ให้เราปรับไปจุดที่ตำแหน่งที่เราต้องการ แค่นี้ครับ แค่นี้เลยสำหรับกล้องตัวนี้ ไม่ต้องกดลงไปเพื่อล็อกเลยนะครับสำหรับกล้องนี้ สามารถปรับได้เลย ทั้งสูงต่ำแล้วก็ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาก็เหมือนกันนะครับ สามารถปรับแล้วมันอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องไปดึงหรือกดให้ยุ่งยากนะครับ โดยถ้าเรานะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่า เอ้ย ที่เราปรับไปเนี่ยมันจะอยู่ไหมนะครับ เราในของแถมในกล่องครับ ยังมีตัวคล้ายๆปิ๊กตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ปิ๊กกีตาร์นะครับ เป็นตัวขันข้างบนนะครับ เพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับ เพื่อที่เราตอนเราหมุนเนี่ย มันอาจจะให้มันหนืดขึ้นนะครับ ให้มันไม่หลวมมากนะครับ สำหรับคนที่อยากให้มัน ชัวร์ว่ามันศูนย์ของเราไม่ขยับแน่นอนนะครับ แต่โดยรวมที่เซตมาแล้วเนี่ยคือหนืดกำลังดีนะครับสำหรับการปรับสูงต่ำซ้ายขวานะครับของกล้องตัวนี้ ต่อไปเป็นปรับหลานะครับ ปรับหลากล้องตัวนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นปรับหลาแบบด้านข้างนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ ปรับหลาข้าง วงล้อปรับหลาจะอยู่ด้านในนะครับ เป็นวงล้อข้างในนะครับ วงล้อข้างนอกจะเป็นปรับไฟนะครับ ตัวนี้ปรับไฟได้ถึงหกระดับเลยนะครับ เป็นวงล้อนอกคือปรับไฟ วงล้อในคือปรับหลานะครับ ปรับหลาปรับหลาได้ต่ำสุดถึง ยี่สิบห้า หลานะครับ สูงสุด ห้าร้อย หลานะครับ ปรับหลาจากด้านข้างนี้ครับ วงข้างในปรับหลา วงข้างนอกปรับไฟนะครับ ปรับได้หกระดับ ส่วนกำลังขยายของกล้องตัวนี้นะครับ ให้มามากถึง ยี่สิบห้า เท่าเลยนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ยี่สิบห้า เท่าเลย ต่ำสุดคือ ห้า เท่านะครับ สูงสุดเลยถึง ยี่สิบห้า เท่านะครับสำหรับกล้องตัวนี้ ส่วนของแถมภายในกล่องนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกว่าให้มาเยอะมากๆเลยนะครับ จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยแต่ละตัวเลยนะครับ อันแรกนะครับ ฝากระดกหลังนะครับ ไว้ปิดข้างหลังนี้นะครับ คือของมันเองเนี่ยมีตัวปิดยางธรรมดามาให้อยู่แล้วนะครับ ไม่อยากที่จะถอดแล้วนี้มันมันหายได้นะครับ มันแบบมันไม่มีตัวยึดอะไรเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนอันตัวจุกยางปิดหลังออก แล้วก็ใส่ตัวปิดหลังเป็นแบบกระดกได้นะครับ ทีนี้ก็จะมีกระดกฝาปิดแบบกระดกได้ทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะครับ นี่ของแถมชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ที่เราโชว์ไว้เมื่อกี้เลย คือตัวไว้ไขนะไว้ไขซีโร่ไว้เนี่ยแน่นนะครับ ตัวด้านบนนี้นะครับ เนี่ยไว้ไขตัวนี้นะครับ ต่อมานี่เลยครับ ตัวปัดทำความสะอาดหน้าเลนส์ครับ อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ทำความสะอาดเลนส์นะครับ นี่เลื่อนออกมาก็จะเป็นแปรงบลัชนะครับ ไว้ปัดฝุ่นปัดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วอีกด้านหนึ่งเป็นจุกเป็นแบบตัวคลีนเลนส์นะครับ อ่า มีมาให้ในกล่อง ต่อไปครับ นี่ ตัวไว้ปรับระยะนะครับ ตอนเราหมุนปรับระยะเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่สะดวกที่จะหมุนปรับอย่างนี้นะครับ ให้เรานะครับ ตรงนี้มีรูอยู่นะ ให้เราเอาเจ้าตัวนี้ขันใส่เข้าไปครับ ทีนี้เราก็จะปรับระยะได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นก้านโผล่มาไว้ปรับระยะได้สะดวกได้รวดเร็วขึ้นนะครับ นี่นะ ท่อบังแสงนะครับ ด้วยที่ขนาดหน้าเลนส์เนี่ยถึง ห้าสิบหกมิลลิเมตรนะครับ ท่อบังแสงนี่ขนาดใหญ่มากเลยนะครับสำหรับท่อบังแสงของกล้องตัวนี้ โดยการใส่ท่อบังแสงเนี่ยเอาตัวฝากระดกหน้าเนี่ยออกมาก่อน แล้วให้เราครับเอาด้านที่มีเกลียวนะฮะด้านที่มีเกลียว พอแน่นเรียบร้อยแล้วให้เราเอาตัวฝากระดกหน้านะครับ ใส่กลับเข้าไปได้เหมือนเดิม ทีนี้ครับ โอ้โห นี่คือขนาดของกล้องตัวนี้เมื่อใส่ท่อบังแสงครับ โอ้โห ยาวขึ้นไปแบบว่าประมาณนึงเลยครับ แต่ทำให้มิติตัวกล้องโดยรวมเนี่ยดูแบบสวยมากนะครับ อาจจะดูแบบหน้ายาวไปนิดนึง แต่แบบโอ้โห สมกับเป็นตัวท็อปจริงๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ยังไม่หมดครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ไฮไลท์เลยสำหรับกล้องตัวนี้ที่แถมมาในกล่อง คือตัว นี่เลย Scope Leveling Kit นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า Scope Leveling Kit คืออะไรนะครับ ตัว Scope Leveling Kit เนี่ยคือตัวปรับระดับ scope นะครับ ตอนที่เราตั้ง scope ทำให้กล้องเนี่ยอยู่ในแนวที่ตรงนะครับ ไม่ให้มันเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับ ตอนเราใส่ตรงวงแหวนนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้แถมตัว Scope Leveling Kit มาด้วยนะครับ สุดยอดเลยครับสำหรับสมกับเป็นตัวท็อปจริงๆ เรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ของแถมของทางร้านนะครับ ก็จะมีเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับขา สิบเอ็ดมิลลิเมตรหรือขา ยี่สิบมิลลิเมตรให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ แล้วก็ระดับน้ำตั้ง scope นะครับ แถมไปให้ด้วยเช่นเดิมนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ กล้องตัวท็อปตัวนี้เลย หรือกล้องตัวอื่นของ Discovery นะครับ ติดต่อมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ